อะไรเอ่ย เราใช้มันทุกวัน แต่กี่คนกันนะที่เคยหยุดคิดว่าห้องน้ำหรือว่าส้วมที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานซับซ้อน แล้วก็สำคัญต่อการพัฒนาอารยธรรมของมนุษย์มากแค่ไหน มันคืออารยธรรมที่สร้างสรรค์สุขภัณฑ์สุดล้ำ หรือว่าสุขภัณฑ์ต่างหากล่ะ ที่ช่วยให้เราสร้างอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวแปลกๆแต่ว่าจริงของห้องน้ำตั้งแต่ซากปรักหักพังยุคโบราณสู่ความสะอาดในโลกสมัยใหม่ ที่ทุกคนจะทึ่งว่า โอ้แค่ที่ปลดทุกข์เนี่ยมันเปลี่ยนโลกได้จริงๆหรอ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เคยคิดไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นเมืองใหญ่ที่เราอยู่กันทุกวันนี้ มนุษย์ต้องเรียนรู้อะไรกันบ้าง หนึ่งในบทเรียนสำคัญที่คนยุคแรกต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยก็คือ การจัดการของเสียค่ะ ย้อนกลับไปกว่า 4,500 ปีที่แล้ว ที่อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ มีเมืองโบราณโมเฮนโจดาโรและฮาราปา พวกเขามีระบบสุขาภิบาลที่ล้ำหน้าจนน่าทึ่งเลยชนิดที่ว่าบางเมืองในยุคหลังๆยังอายเลยนะ บ้านแต่ละหลังไม่ได้แค่มีกำแพงแล้วก็หลังคานะคะ แต่ว่ามีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ในบ้านด้วย แถมยังไม่ได้แค่ขุดหลุมกลางบ้านอะไรแบบนั้นด้วยนะ แต่ว่าห้องน้ำเหล่านี้เชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำดินเผาใต้ดินที่ซับซ้อนแล้วก็เป็นระเบียบสุดๆเลย คิดดูสิคะว่านี่คือเมืองแรกๆของโลก ที่มีผังจัดวางเมืองมาอย่างดี มีถนนด้วยและที่สำคัญก็คือ มีระบบจัดการของเสียที่เรียกได้ว่าสะอาดมากๆสำหรับยุคนั้นเลย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความสบายส่วนตัวนะคะ แต่ว่ามันคือรากฐานสำคัญของการมีชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นเมืองใหญ่ เพราะว่าเมื่อจัดการของเสียอย่างถูกสุขลักษณะแล้ว มันก็ช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงต่างๆ ได้อย่างมหาศาลเลยทำให้ผู้คนมีสุขภาพดีขึ้น มีกำลังกายกำลังใจไปทำกิจกรรมอื่นๆ เมืองก็เลยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป็นศูนย์กลางของผู้คนได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขยับมาทางตะวันตกอีกนิด ที่อียิปต์โบราณ ท่านฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้ปลดทุกข์กลางทะเลทรายนะคะ แต่ว่าพวกเขามีห้องน้ำส่วนตัวไว้ในวัง มีการใช้วัสดุหรูหราแล้วก็ระบบน้ำล้างกึ่งอัตโนมัติด้วยซ้ำ แสดงให้เห็นว่าแม้แต่กษัตริย์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่แพ้กัน แต่ที่พีคกว่าก็คือโรมันโบราณค่ะ พวกเขาไม่ได้แค่มีห้องน้ำส่วนตัวหรูๆนะ แต่ยังผุดห้องน้ำสาธารณะขนาดมหึมาที่มีที่นั่งเรียงกันเป็นร้อยๆที่นั่งด้วย คนโรมันก็ไม่ได้มองห้องน้ำเป็นแค่ที่ปลดทุกข์ด้วย แต่ว่ามันคือศูนย์รวมสังคมชัดๆ ลองจินตนาการดูนะคะว่า นักการเมืองมานั่งคุยเรื่องบ้านเมือง พ่อค้ามาปิดดีลธุรกิจ หรือแม้แต่เพื่อนมานั่งนินทากัน ก็ทำกันในห้องน้ำเนี่ยแหละ แถมยังมีฟองน้ำติดไว้ที่ไม้เช็ดทำความสะอาดส่วนตัวต่อจากคนก่อนๆด้วยนะเอาจริงๆก็สยองนะ ฟองน้ำเช็ดก้นที่ใช้ร่วมกันอะไรแบบนั้นนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ นี่คือข้อพิสูจน์ว่าแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าการมีสุขอนามัยที่ดีและการจัดการของเสียที่มีประสิทธิภาพ คือรากฐานที่ทำให้จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่และอารยธรรมอันก้าวหน้าเหล่านี้ สามารถรองรับประชากรจำนวนมหาศาลและเจริญรุ่งเรืองได้อย่างยาวนาน เป็นไงคะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าแค่ห้องน้ำจะมีเรื่องราวขนาดนี้ เมื่อจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ล่มสลายไป สุขาภิบาลที่เคยรุ่งเรืองก็ดูเหมือนว่าจะหายไปพร้อมกับความรุ่งโรจน์ของอารยธรรมด้วย เราก้าวเข้าสู่ยุคกลางของยุโรป ที่สุขอนามัยของผู้คนถดถอยลงอย่างน่าใจหายเลย จากเมืองที่มีระบบท่อระบายน้ำใต้ดินชั้นยอด กลายเป็นสภาพที่หลายคนอาจจะรับไม่ได้ ในปราสาทใหญ่โตของขุนนางหรือว่ากษัตริย์ ห้องน้ำไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นแค่ช่องเล็กๆที่เรียกว่า garderobe ซึ่งแปลว่าห้องเก็บเสื้อผ้า แต่ชื่อนี้ก็อาจจะเป็นข้ออ้างขำๆค่ะ เพราะจริงๆ แล้วมันคือช่องที่ยื่นออกไปจากผนังปราสาทให้ของเสียทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะ หรือแม้แต่น้ำเสียจากการอาบน้ำตกลงไปข้างล่างตรงๆแบบนั้นเลย บางทีก็ลงสู่คูน้ำรอบปราสาท แต่บางทีก็ลงสู่พื้นดินด้านล่างไปเลย ซึ่งลองคิดดูนะคะว่ากลิ่นจะฟุ้งขนาดไหน แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ สภาพในเมืองใหญ่ ๆ ค่ะ แทบจะไม่มีระบบระบายน้ำทิ้งที่ดีพอ ผู้คนในยุคกลางโดยเฉพาะในเมืองอย่างปารีสก็นิยมทิ้งของเสียทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียจากในบ้าน หรือแม้แต่ของเสียจากร่างกาย ลงบนถนนตรงๆเลย แถมยังมีธรรมเนียมที่น่าขนลุกก็คือ ก่อนจะเทก็ต้องตะโกนเตือนคนข้างล่างว่า Gardez l'eau หรือว่าระวังข้างล่างหรือว่าระวังน้ำนั่นเอง เพื่อให้คนเดินถนนหลบกันก่อนไม่งั้นอาจจะโดนสาดใส่ได้นะคะ ด้วยสุขอนามัยที่ย่ำแย่ขนาดนี้ แน่นอนค่ะว่ามันนำมาซึ่งผลลัพธ์อันเลวร้าย การจัดการของเสียที่ไร้ประสิทธิภาพ การปนเปื้อนของน้ำดื่ม และสภาพแวดล้อมที่เรียกได้ว่าสกปรกโสโครกเลย ก็กลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อชั้นดีทำให้โรคระบาดร้ายแรงแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและควบคุมไม่ได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือกาฬโรคหรือว่า Black Death ที่ระบาดอย่างหนักในยุโรประหว่างศตวรรษที่ 14 กาฬโรคนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้านล้านคน บางเมืองประชากรหายไปเกือบครึ่งก็มีค่ะ แต่นี่เป็นบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่า เมื่อการจัดการสุขภัณฑ์ล้มเหลว ชีวิตของผู้คนก็ยากที่จะดำรงอยู่ได้อย่างมีคุณภาพ และความก้าวหน้าของอารยธรรม ก็อาจจะหยุดชะงักหรือว่าถดถอยลงได้เลยทีเดียวค่ะ จากยุคทองของสุขาภิบาลในโรมัน มาสู่ยุคที่ต้องตะโกนเตือนคนอื่นก่อนจะเทของเสียลงบนถนน ประวัติศาสตร์สุขาภิบาลมนุษย์เราก็มีขึ้นลงไม่ต่างไปจากเรื่องอื่นๆนะคะ หลังจากยุคมืดที่สุขอนามัยตกต่ำถึงขีดสุด มนุษย์ก็เริ่มเรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากโรคระบาดครั้งใหญ่ และก็เริ่มแสวงหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตสะอาดขึ้น และนั่นค่ะ คือจุดกำเนิดของการปฏิวัติสุขภัณฑ์ค่ะ และพระเอกของเราก็คือ โถส้วมชักโครกนั่นเอง ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 จุดประกายแรกของการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นจากสุภาพบุรุษชาวอังกฤษท่านหนึ่งนามว่าเซอร์จอห์นแฮริงตันซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่หนึ่งนั่นเอง เซอร์จอห์นเป็นทั้งกวี นักแปลและนักประดิษฐ์ เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่าห้องสุขาแบบชักน้ำหรือว่า Ajax ขึ้นมาสำหรับตัวเขาเองแล้วก็ถวายแด่สมเด็จพระราชินีด้วย มันเป็นโถส้วมที่มีถังเก็บน้ำด้านบน และเมื่อดึงคันโยก น้ำก็จะชะล้างของเสียลงไปสู่ท่อระบาย ถึงแม้จะยังไม่เป็นที่แพร่หลายมากในตอนนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นต้นแบบแรกๆของโถส้วมชักโครกที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ แต่ผู้ปฏิวัติที่แท้จริงที่ทำให้ชักโครกได้ใช้งานได้จริงและถูกสุขลักษณะก็คืออเล็กซานเดอร์ คัมมิงช่างนาฬิกาชาวสกอตในศตวรรษที่ 18 ค่ะ สิ่งประดิษฐ์เล็กๆ น้อยๆของเขาที่ยิ่งใหญ่เกินตัวก็คือ ท่อระบายน้ำรูปตัว S หรือที่เรียกว่า S-trap หรือในบางประเทศก็เรียกว่า U-bend ลองนึกภาพท่อระบายน้ำใต้ชักโครกดูสิคะ มันจะมีส่วนที่โค้งๆที่ทำให้น้ำขังอยู่ในท่อเล็กน้อยตลอดเวลา แต่ว่านี่แหละคือหัวใจสำคัญ น้ำที่ขังอยู่นี้จะทำหน้าที่เป็นผนึกน้ำหรือว่า water seal ที่กันไม่ให้กลิ่นเหม็นและก๊าซพิษจากท่อน้ำทิ้งย้อนกลับขึ้นมาในห้องน้ำได้ ก่อนหน้านี้ห้องน้ำชักโครกที่ไม่มี S-trap จะมีกลิ่นเหม็นคลุ้งตลอดเวลาทำให้ไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควร แต่ว่าเมื่อมี S-trap ปัญหาเรื่องกลิ่นก็หมดไป และนี่ค่ะ คือนวัตกรรมเล็กๆ ที่พลิกโลกสุขาภิบาลไปตลอดกาล และก็ยังคงเป็นหลักการสำคัญของชักโครกทุกวันนี้ การประดิษฐ์ชักโครกที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้แค่ทำให้การปลดทุกข์สะดวกสบายขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และสุขอนามัยส่วนบุคคล ผู้คนเริ่มตระหนักถึงความสะอาด และผลกระทบต่อสุขภาพจากสิ่งปฏิกูลมากขึ้น ห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัย กลายเป็นมาตรฐานใหม่ในบ้านเรือน และก็นำไปสู่การพัฒนาสาธารณสุขที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ สิ่งประดิษฐ์ที่ดูเรียบง่ายชิ้นนี้ ได้มอบอิสระจากกลิ่นเหม็นและโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ทำให้เมืองต่างๆ ทั่วโลก สามารถเติบโตได้อย่างถูกสุขลักษณะ และยกระดับมาตรฐานการใช้ชีวิตของมนุษย์ไปอีกขั้นเลยค่ะ จากอดีตที่สุขาภิบาลเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย มาจนถึงยุคที่เรามีชักโครกที่สะอาดสะอ้าน แต่เรื่องราวของห้องน้ำมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ปัจจุบันนี้ห้องน้ำได้พัฒนาไปไกลเกินกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มาก และกำลังมุ่งหน้าสู่ยุคที่ไม่ได้เป็นแค่ที่ปลดทุกข์ แต่คือศูนย์รวมของเทคโนโลยี ความยั่งยืนและความเท่าเทียมด้วย ลองคิดถึงโถสุขภัณฑ์อัจฉริยะ ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นในญี่ปุ่นหรือว่าหนังดูสิคะ มันไม่ใช่แค่ชักโครกธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าสามารถอุ่นฝารองนั่ง ให้เราได้นั่งสบายในวันที่อากาศเย็นเฉียบ ฉีดชำระอัตโนมัติ พร้อมลมเป่าแห้งด้วย หรือบางรุ่นอาจจะถึงขั้นวิเคราะห์สุขภาพของเราจากของเสียได้ด้วยซ้ำ บางทีเราอาจจะได้เห็นห้องน้ำที่สามารถสั่งกาแฟให้เราได้เลยในอนาคตอันใกล้ก็เป็นได้นะคะ แต่ความล้ำหน้าไม่ได้มีแค่ความสบายส่วนตัวนะคะ อีกหนึ่งแนวโน้มที่สำคัญก็คือ ความยั่งยืน นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรกำลังคิดค้นวิธีที่จะทำให้ห้องน้ำของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อย่างเช่น ชักโครกที่ประหยัดน้ำสุดๆ ระบบที่สามารถบำบัดน้ำเสียและนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนของเสียจากมนุษย์ให้กลายเป็นพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สชีวภาพ หรือว่าปุ๋ยที่มีประโยชน์ ห้องน้ำในอนาคตก็อาจจะไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุดของของเสีย แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทรัพยากรหมุนเวียนค่ะ และที่สำคัญที่สุดในอนาคตของห้องน้ำก็คือเรื่องความเท่าเทียมค่ะ เพราะว่าแม้เราจะพูดถึงชักโครกไฮเทค แต่ว่าในโลกนี้ก็ยังมีประชากรอีกนับพันล้านคน ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงสุขาภิบาลที่ถูกสุขลักษณะได้เลย พวกเขาต้องขับถ่ายในที่โล่งแจ้ง เสี่ยงต่อการติดโรค เสี่ยงต่ออาชญากรรม และมีคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่กว่ามาก และนี่คือสิ่งที่องค์กรระดับโลกและนักนวัตกรรมกำลังพยายามแก้ไขอย่างจริงจังค่ะ การพัฒนาห้องน้ำที่ราคาถูก สร้างง่าย ทนทาน และเข้าถึงได้สำหรับทุกคนในพื้นที่ห่างไกลและชุมชนแออัด จึงเป็นเป้าหมายสำคัญไม่แพ้การสร้างห้องน้ำล้ำๆเลย การลงทุนในเรื่องสุขาภิบาลพื้นฐานคือการลงทุนในสุขภาพที่ดีของประชากร และนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในวงกว้างด้วยค่ะ ดังนั้นห้องน้ำในอนาคตจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบาย แต่ว่าเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น การใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดเพื่อความยั่งยืนของโลก และการสร้างสรรค์ความเท่าเทียมค่ะ ให้ทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ก็สามารถเข้าถึงสุขาภิบาลที่สะอาดปลอดภัยได้ค่ะ น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะคะว่าห้องน้ำจะพาเราไปได้ไกลถึงขนาดนี้ จากส้วมหลุมโบราณ สู่ห้องน้ำโรมันรวม ไปจนถึงชักโครกอัจฉริยะในบ้านเรา ทุกการพัฒนาของห้องน้ำสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าของอารยธรรมมนุษย์นะคะ ดังนั้นอารยธรรมสร้างสุขภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น และสุขภัณฑ์ก็ช่วยสร้างอารยธรรมให้เรามีสุขภาพดีขึ้น อยู่ร่วมกันได้ดีขึ้น และก็มีเวลาไปสร้างสรรค์สิ่งอื่นๆได้มากขึ้นค่ะ ครั้งต่อไปที่พวกเราเข้าห้องน้ำก็ลองคิดดูนะคะว่าเรากำลังยืนอยู่ในประวัติศาสตร์ของนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งของมนุษย์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดู และกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ